เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่อุทยานแห่งชาติแม่วงกำแพงเพชร ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นอุทยานแห่งชาติแม่วงแล้วนะคะเหลืออีกประมาณ ยี่สิบหกนาที ยี่สิบกิโล ตาม จี พี เอส บอกว่าจะถึงบ่ายสองบ่ายสองครึ่ง แต่ว่าเราทำการเช็คอินในแอปคิวไว้คือบ่ายโมงถึงบ่ายสองโอ้ยวิวตรงนี้ดีสวย วันนี้ก็ท้องฟ้าแจ่มใส ก้อนเมฆก็สวยมากเหมือนกัน ก้อนเมฆภูเขา วิวดี ตอนนี้เราถึงปากทางอุทยานแห่งชาติแม่วงแล้วนะคะ ก็คืออ่าด่านเก็บค่าบริการ เดี๋ยวเราก็จะผ่านด่านตรวจวัดอุณหภูมิกัน
สวัสดีครับ
ไปกลับหรือไปพักจ๊ะ
ไปพักครับ
ไปพักนะคะ
ครับ
ช่องเย็นขุนน้ำเย็นเต็มนะคะ นอนได้ที่ทำการนะคะ
โอ้
ตอนนี้ที่ทำการก็กำลังจะเต็มนะคะ ถ้าที่ทำการเต็มปุ๊บคิวเราเต็มเราก็จะปิดอุทยานนะคะ
อ๋อเหรอครับ
จ้ะเราจะให้เข้าเฉพาะคนที่จองมาเท่านั้นนะคะ
ครับ ผมจองมาแล้วครับ
จากทางเข้าอุทยานเราก็ขับเข้ามาเพื่อจะไปถึงลานกางเต็นท์อุทยานแห่งชาติแม่วงอีก เก้ากิโล ถึงแล้วเดี๋ยวเราจะเอาสมุดนี้ไปแต้มกันนะคะ เรามาถึงอุทยานแห่งชาติแม่วงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ นอน รถ ลุงบูตรงนี้ แล้วก็จะมีกางเต็นท์อีกข้างบนอีกถึงที่ เดี๋ยวเราไปหาจุดที่เราจะกางเต็นท์กันนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศรอบๆที่อุทยานแห่งชาติแม่วงนะคะ ก็จะมีที่จอดฮอด้วย ใช่เนาะ คือจำนวนเต็นท์ก็ยังไม่ค่อยมากเท่าไหร่ อากาศก็ถ้าไม่โดนแดดก็จะเย็น โดนแดดก็จะร้อน <laughs> จำนวนเต็นท์ก็น้อย อาจจะเป็นด้วยเพราะว่าพื้นที่เขาก็น้อยเหมือนกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะขึ้นรีบขึ้นไปที่ช่องเย็นกันนะคะ ไปกางเต็นท์ที่ช่องเย็น เพราะวันนี้เรามาไม่ทันช่องเย็นเต็ม เลยต้องกางที่ที่ทำการตรงนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปลงทะเบียนเพื่อที่จะชำระเงินเพื่อจะขึ้นไปห้องเย็นอีกครั้งหนึ่งส้มตำจะเป็นมื้อแรกที่เรามาที่อุทยานแห่งชาติแม่วงวันนี้ค่ะแม่บ้านอินดี้ไง
ทำไมเส้นใหญ่ขนาดนี้
แม่บ้านอินดี้ไง
โอ้โห
ชอบกินเส้นใหญ่ๆไง เราจะแบบนี่อ่ะเอาป่ะเส้นเนี่ยขนาดเนี้ย
เป็นไงครับวันนี้อาหาร
อาหารวันนี้
มีอะไรบ้างแนะนำ
มีทั้งหมดสี่อย่าง มีส้มตำปลาร้า
อือหือ
น่ากินสุดๆ อืม อันนี้ก็เป็นเกาเหลาลูกชิ้น
เกาเหลาลูกชิ้น
อือหือ
ไข่เจียว present ไข่เจียวใส่พริกใส่อะไรนะแม่
หอมใหญ่
หอมใหญ่และนี่
อืม
ปลาสลิดทอด
ปลาสลิด ทอด
ที่ไหนเนี่ย
ปลาสลิดที่ไหน
ปลาสลิดบางบ่อ
บางบ่อ
อ่ะ
จ้า
บางบ่อก็มีบางบ่อก็ไม่มี
มีนี่ ขนมเคี้ยวเล่นเป็นอะไรนะ เห็ดทอด
เห็ด เห็ดเห็ดเข็ม
เห็ดเข็มทองทอด
อือหือ
อ๋อเรามีผักด้วยนะ ดูเมนูผัก
แต่ผักช้ำช้ำ
ผักช้ำหน่อย
เย็นไปหน่อย เย็นจัด
ตู้เย็นดีเกินไป
ดูเรียนดีกันไป ได้เวลาอาหารเย็นแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะกินอาหารเย็นกันก่อนเนาะ ได้เวลานอนแล้วค่ะ วันนี้เราจะนอนในรถบ้านของเรา แล้วก็พรุ่งนี้เราถึงจะย้ายไปที่ช่องเย็นกัน วันนี้มาไม่ทัน เพราะเขาเรามาถึงวันนี้ตอนประมาณสักบ่ายสอง เขาบอกว่าใครที่ไปช่องเย็นเนี่ยไม่ต้องไปแล้วเพราะช่องเย็นเต็ม แต่ว่าให้มานอนที่ทำการได้ คือตอนนี้เราก็นอนก่อน เราพรุ่งนี้หกโมงเช้าอ่ะเราจะเก็บเต็นท์เก็บออนนิ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แปดโมงไปลงทะเบียนใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อจะไปขึ้นช่องเย็นกัน
แต่ก็ดีนะเพราะว่า
คืนนี้
อะไรอ่ะ เมื่อเราตั้งใจมานอนสองคืนนะ
โชคดีมากเลยถ้าเกิดนอนคืนเดียวเราคือเราจะไม่ได้ไปนอนช่องเย็นเลยแล้วเราก็จะอยู่ได้แค่ตรงเนี้ย
คือจุดพีคเลยของที่เนี่ยนะ
ใช่
อ่ะ ไหนขอข้อมูล
ไปเดินป่าโมโกจูใช่ไหมก็คือก็คือไปถามเจ้าหน้าที่อุทยานใช่ไหมเขาบอกว่าถ้าจะไปเดินโมโกจูเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณห้าวันก็คือประมาณแบบสามคืนสี่วันอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่คิดว่ามันโหดขนาดนั้นนะ
อืมก็คือค่าใช้จ่ายหนึ่งหมื่นบาทก็คือเนี่ยที่ไปเดินเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทแต่ไม่แต่ไม่รวมกับลูกหาบนะ
ว้าว จอด อืมคนละนะ
อืมแล้วก็ คนละหนึ่งหมื่นบาทมันแบบ
อืม
ต้องพิชิตอะโมโกจูสักครั้งหนึ่งเราควรน่าจะไปโมโกจูนะก่อนที่แบบร่างกายเราจะไม่ไหวไงเข้าใจว่าเออเราควรที่จะไปอะไรอย่างเงี้ย
ทั้ง มัน มันก็ท้าทายนะ
มันท้าทายมาก
ทั้งทั้งเงิน ทั้งเรี่ยวแรง ทั้ง ทั้งทั้งเวลาด้วยนะ
เออใช่
ถ้าคนทำงานทำไงอะห้าวันอะ
ก็ลาพักร้อนนะกลับมาก็ลาป่วยอีกสองวันเพราะปวดขามาก
โอ้โห อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันที่ช่องเย็นค่ะคืนนี้นอนหลับฝันดีนะจ๊ะ
Okay.
ไว้วาย
เช้าแล้วนะคะ อากาศเย็นมาก ตอนนี้หกโมงสี่สิบแปด ดูบรรยากาศหกโมงกว่าๆยังไม่เจ็ดโมงเลย คนเริ่มทยอยเก็บแล้วอะค่ะ ได้ยินเสียงรถแบบสตาร์ทเครื่องอะตั้งแต่ตีห้ากว่าๆแหละ ไม่แน่ใจว่าเขาเตรียมตัวจะไปไหนกัน หรือว่าจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน เราจะ ไปที่ทำการของอุทยานไปดูก่อนว่าเขาจะเปิด ให้ลงทะเบียนเพื่อที่จะไปช่องเย็นตอนกี่โมง นี่นะคะ เราก็กรอกข้อมูลเสร็จเขาก็จะให้กระดาษมาสองใบแล้วก็รอชำระเงินนะคะ ตอนแปดโมง เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆในเช้านี้กันนะคะ ที่อุทยานแห่งชาติแม่วง นักท่องเที่ยวตื่นกันเช้ามาก บรรยากาศเช้านี้นะคะ ทุกคนรีบตื่น คนที่จะไปนอนที่ช่องเย็นน่ะ ทุกคนก็จะรีบตื่นเพื่อที่จะมาเอาใบ ลงทะเบียนตรงนี้ที่บอก แล้วแปดโมงเราก็ไปชำระเงิน เจ้าหน้าที่ <laughs> เจ้าหน้าที่บอกว่าวันเสาร์อ่ะ คนจะเยอะมาก สิบโมงก็เต็มแล้วอ่ะ ไม่น่าเชื่อ ที่ช่องเย็นก็จะเย็นประมาณสิบหกองศา แต่ว่าที่แม่วงเนี่ย เราเช็คอุณหภูมิแล้วของเราก็แค่ยี่สิบองศาเท่านั้นเอง แต่ยี่สิบองศาก็หนาวมากเลยนะทุกคน อันนี้จะเป็นรอบๆบริเวณที่ลานกางเต็นท์นะคะ มันจะเป็นแบบที่พักเล็กๆอ่ะ เออ แล้วก็แต่ว่ามันก็จะแบบวิ่งเป็นวงกลมได้ แล้วก็ที่นี่ก็จะมีตัวคุ่นเยอะมาก ก็คือว่าเราจะต้องซื้อ ที่ที่ที่ทำการเนี่ยเขาจะมีน้ำมันน้ำมันสำหรับทาอะไรเงี้ย เหมือนคล้ายๆน้ำมันเหลืองอะทาคุ่นอะอะไรเงี้ยค่ะ คุ่นมันก็จะดูดเลือดอะ เราได้มาแล้วนะคะ ใบผ่านขึ้นไปช่องเย็น แล้วก็เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ต้องรีบไป เพราะว่าทางมันเป็นแบบถนนแคบมาก แล้วก็ส่วนข้างบนอ่ะเขาก็จะแบบรีบลงมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาบอกให้ค่อยๆไปให้ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงไม่ต้องรีบเพราะทางมันเป็นโค้งหักศอก คือตอนนี้เรากำลังออกเดินทางเพื่อจะไปช่องเย็นกันนะคะ แล้วเราต้องรีบตื่นมากเพราะว่าคนเยอะมากจริงๆ ก่อนหน้าเราเนี่ยมีคนจองไปช่องเย็นก็คือห้าเต็นท์
ช่องเย็นหรือช่องฟิต
ช่องฟิต <laughs> ดูหน้าดิ จะบอกว่าหน้าก็ไม่ล้างฟันก็ไม่แปรงแต่ก็ต้องรีบไป เออ
ฝีมือช้าง
อารยธรรมช้าง ที่เห็นกลางถนนนี้นะคะ เป็นอารยธรรมของช้างดู
นี่
นี่
ตัวจริง
ขี้ช้าง ต้นไม้ล้มข้างทาง อันนี้คิดว่าเขาน่าจะเดินมาตอนเช้าอ่ะ พังหมด จากทางที่ปูลาดซีเมนต์มานะคะ ลาดยางมาดี ช่วงอีก ยี่สิบเอ็ด กิโลสุดท้ายทางเริ่มจะแบบไม่ค่อยดีละ เริ่มขรุขระละ ดูทาง แล้วก็โค้งเยอะมาก จะมีโค้งหักศอกด้วย ก็คือจะต้องขับแบบช้าๆระวังระวังอ่ะ ดูดิ โค้งตลอด โค้งแนวเขาตลอด
แต่วิวสวยนะ
อ่า วิวสวยอากาศก็เย็นมากสบาย ตอนนี้เราถึงจุดชมวิวก่อนที่จะขึ้นไปช่องเย็นแล้วนะคะ นี่ ช่องเย็นอีก สิบสอง กิโลนี่เป็นบรรยากาศของช่องเย็นนะคะ ที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นมา ที่นี่จะรับเต็นท์แค่ สามสิบ เต็นท์ประมาณ หกสิบ คนเท่านั้น เฮ้ย ลมพัดยังเย็นเลย ดูดิ ที่บอกเป็นช่องเย็นก็คือลมมันจะเข้าทางช่องตรงนี้ แล้วก็มา นี่ เห็นเต็นท์ดำนี่ไหมคะ เต็นท์นี้ลมพัดแรงที่สุดเลย เพราะว่าจะอยู่ตรงช่อง ช่องเย็นพอดีนะที่มีที่จอดรถข้างๆ เราลองเดินไปดูตรงนั้น ที่นี่ตัวคุ่นจะเยอะมากเยอะกว่าข้างล่างอีกตรงอุทยานแม่วง เห็นไหม คุ่นแมลงตัวน้อยคอยกวนใจ จะมีช่วงกลางวันส่วนคุ่นเนี่ยจะหายไปก็ช่วงเย็นๆมืดๆแล้ว อันนี้จะเป็นข้อห้ามและ ข้อบทกำหนดโทษในเขตอุทยานแห่งชาติมีอะไรบ้าง เริ่มแล้วครับ
เพิ่งเคยเจอ
พอมาถึงที่ช่องเย็นก็โดนคุ่นกัดไปละหนึ่งที่ มันก็จะเป็นเลือด เขาก็จะกินแบบเต็มที่เลย เห็นปะ แต่เราก็
งงนะ เออ
<laughs> แต่เรา
แล้วมันเป็นสองรูนะ
ใช่ใช่ เพราะมัน
มันเป็นสองรูเลยอะ
ใช่แล้วเราก็เลยซื้อน้ำมันมาตรงที่เราลงทะเบียนไว้อะค่ะ ตรงที่ แม่วง
อืม
อ่ะ
แล้วทำไงอะทานิ้วเหรอ
ทาเลย ทาเลย
แตะเลยเหรอ
เออ อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนี้ นี่ดอกไม้สวยไหม ตรงนี้จะเป็นที่ล้างจาน นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ ก็จะแยก ชายหญิงเหมือนทุกที่ ขยะที่นี่เราต้องใส่ถุงแล้วก็กลับไปทิ้งข้างล่างนะคะ ที่นี่จะไม่มีถังขยะเลย แม้แต่อันเดียว ตอนนี้เวลาสี่โมงมาดูอุณหภูมิกันว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ นี่ ยี่สิบเอ็ดองศา อุ้ย เพิ่งจะสี่โมงเอง คนเริ่มทยอยมาแล้วนะคะ <laughs> เริ่มมาเต็มลานแล้ว ตอนเย็นเริ่มคึกคักแล้วนะคะ สี่โมง วันนี้วันอาทิตย์คนก็เลยสามารถขึ้นได้ ถ้าช่องเย็น ที่กางเต็นท์ช่องเย็น ถ้ายังไม่เต็ม สามสิบ เนี่ย ก็สามารถขึ้นได้ เต็นท์นี้น่ารักมาก มีธงลาวด้วย แล้วกัน อันนี้คือบรรยากาศตอนสี่โมงเย็น เดี๋ยวพระอาทิตย์ตกก็จะตกกันตรงนี้ค่ะ พระอาทิตย์ตก เดี๋ยวเรามาดูพระอาทิตย์ตกกันตรงนี้ บรรยากาศเช้านี้นะคะ อุณหภูมิประมาณ สิบแปด องศา เริ่มลดลงแล้วก็ ดู โอ้ยหนาวมาก พอเราเปิดหลังรถนะ ลมมันโฟลว์อ่ะ มันหนาวเข้าไปใหญ่ ดูดิ มีหมอกด้วยทุกคน มีหมอกด้วยนะคะ นี่ ก็เริ่มทยอยเก็บกันละ อุ้ย ดูรถน้ำค้าง
เป็นไร
หนาว ไม่อยากลงเลยลมมันแรงอ่ะ
แม่บ้านอินดี้หนาว ลักษณะพื้นที่ที่กางเต็นท์ก็จะเป็นแนวยาวลึกนะครับ แล้วก็เป็นแนวยาวตรงไปลึกเลย รถแคมป์ของเราก็กางออนนิ่งไม่ได้ ที่จอดรถจะเป็นแนวนี้ ถ้าจากแนวนี้ที่เขามีให้เต็มเนี่ย ก็จะจอดตรงนี้ แนวนี้ แนวนอนนะครับ วันนี้หนาวด้วย ช่องเย็นจริง เนี่ยเราก็นอนในรถแต่ว่าเมื่อคืนเราจะนั่งแบบนี้ แล้วก็กางไฟชีสพอดีผม พาแม่มาเที่ยวด้วยก็ กางไฟชีสหลังรถอย่างเงี้ย นั่งกันเมื่อคืน แต่เราก็เปิดท้ายนะ เปิดท้าย นี่ ดูวิวนี่ได้ ผมเดินมาจากตรงนู้นนะครับ ผมว่ามุมที่จะรถแคมป์ได้นี่ นี่เลย มีที่เดียว น่าจะมีที่เดียว ถ้าได้ตำแหน่งนี้นะครับ ใต้ต้น ใต้ต้นไม้นี่นะ นี่ ที่ที่รถ ฟอร์จูเนอร์ นี่จอดนะ โอ้โห นี่นี่ เราหัวเข้าไปทิ่มหน้าต้นไม้เนี่ย น่าจะกาง awning ได้นะตรงเนี้ย ก็ work อยู่ แล้วก็เดินมาหน่อยเดียวก็จะมีวิวด้านนี้ด้วย โห ลมแรงมาก ช่องเย็นจริง นี่ โอ้โห วิวนี้ก็ ใช้ได้นะครับ
เราก็ได้เก็บอุทยานอีกหนึ่งแล้วนะคะ อุทยานแห่งชาติแม่วง ทุกคนและแล้วเราก็โดนคุ่น เยอะมาก อันนี้ที่หน้าขาโดนคุ่นกัดตอนเช้า โอ้ยเมื่อคืนว่าจะรอดก็ไม่รอด ลักษณะการกัดของคุ่นอ่ะ มันก็จะเหมือนแบบดูดเลือด แล้วก็จะเป็นแบบแดงๆแล้ววงรอบละรอบข้าง แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครแพ้เนี่ย มันก็จะลาม
ไหนโชว์หน่อย โอ้ยนี่ผลงานของคุณ เป็นไงโดน นี่ เทคนิคถ้าคือโดนแล้ว อย่าเกาให้เป็นเลือดนะ ถ้าเกาเป็นเลือดจะต้องล้างน้ำทันทีไม่นั้นจะติดเชื้อ
วิวตรงนี้เป็นวิว mokojunoi นะคะ ดูวิวดิ สวยมาก สวยมากจริงๆเลยอะ ข้างบนก็จะมีหมอก เหมือนเราเห็นแบบธรรมชาติต้นไม้สีเขียว ดูค่ะ เป็นไงบ้างคะที่อุทยานแห่งชาติแม่วงก์ที่กำแพงเพชร จะบอกว่าที่ช่องเย็นน่ะสิ่งที่ต้องนำมาด้วยก็คือถุงดำหรือถุงพลาสติก เพื่อว่าเอามาใส่ขยะ อย่างที่สองคือตัวคุ่น ตัวคุ่นน่ะ จะเป็นตัวเล็กๆ มันจะจิกเราเงี้ย ตัวคุ่นเนี่ยแล้วคือเราจะใช้พวกน้ำมันน้ำมันเหลืองหรือพวกแบบยาอะไรเงี้ยพวกที่กันยุงอะไรเงี้ยทาได้ ตัวคุ่นมันจะมาช่วงเช้าจนถึงสักประมาณสี่ห้าโมงเย็นเนี่ยแต่ตอนกลางคืนเนี่ยจะไม่มีตัวคุ่นเลย แล้วก็อากาศที่ช่องเย็นเนี่ยจะเย็นมาก ก็คือกลางวันจะประมาณ ยี่สิบ องศา ส่วนกลางคืนเนี่ยก็จะประมาณสักต่ำสุดเลยอ่ะ สิบหก องศา ยิ่งลมมาเนี่ย โอ้โห ปลิวสะบัดสบายมากเลยนะคะ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ บ๊ายบายเราเอาขยะมาจากบนเขานะคะที่ช่องเย็น
บนเขาอะไรเราเอาไป
เราเอาขยะ
ขยะไป
ไปขึ้นช่องเย็นแล้วก็
ก็ต้องเอากลับมา
เอากลับมาจากช่องเย็นเหมือนเดิม โอ้ยเละเลย
โอ้ย
โค้งเยอะไปหน่อย <laughs> เพราะข้างบนเราบอกไว้แล้วว่าเขาไม่มีถังขยะ อุ้ย
<laughs>
หมา
เจอเพื่อน
<laughs> แล้วก็เอามาทิ้งถังขยะ เราลงเขาแล้วก็มาทิ้งถังขยะ
Okay.